สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้ก็มีเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกสร้อยฟ้ามาแนะนำค่ะ ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นนะคะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ วันนี้นะคะใช้สีขาว 2 เส้นนะคะ สีชมพู 2 เส้นค่ะ วัดจากปลายริบบิ้นนะคะ ถึงตรงที่แม่เหมียวจับพับนะคะ ก็คือ 10 เซนติเมตรนะคะ พอวัดได้แล้วนะคะ พับลงไปเลยค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐานนะคะ เส้นสั้นเราจะอยู่ด้านบนเสมอนะคะ เส้นที่ 2 ค่ะ ก็คือเอาสีมันมาสลับกันนะคะ สีขาว 1 นะคะ สีชมพูเส้นที่ 2 นะคะ คล้องเส้นที่ 1 ลงไปนะคะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นต่อไปก็เป็นสีขาวนะคะ คล้องสีชมพูลงไปนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ สอดมาจากทางซ้ายนะคะ สอดเข้ามานะคะ ตรงกลางของเส้นสีขาวนะคะ แล้วเราก็ดึงสีชมพูนะคะ ดึงสีชมพูให้ยาวนะคะ แล้วก็รวบปลายหางนะคะ ของเส้นสีขาวนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เหรียญนะ เส้นสั้นนะคะ เส้นสีขาวนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสั้นนะคะของเส้นสีชมพูนะคะ พับไปที่ขวามือนะคะ เส้นสั้นของสีขาวนะคะ พับขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็เส้นสั้นของสีชมพูเส้นสุดท้ายนะคะ มาจากทางซ้ายนะคะ เราจะสอดมานะคะ สอดเข้ามานะคะ ตรงกลางของเส้นสีขาวก่อนนะคะ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะพลิกกลับด้าน เส้นสีขาวนะคะ จากด้านบนเราสอดลงมานะคะ ด้านล่างนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ จากขวามือก็สอดไปที่ซ้ายมือนะคะ เส้นสีขาวนะคะ จากข้างล่างเราก็สอดขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ จากซ้ายมือนะคะ เราก็สอดมานะคะ ที่ขวามือนะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านนะคะ พอพลิกกลับด้านมาแล้วนะคะ แม่เหมียวนะคะจะทำเส้นนี้ก่อนนะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับมาด้านหน้าอีกหนึ่งรอบนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ จับริบบิ้นนะคะ เราก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะจับที่ปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่เส้นสีชมพูนะคะแล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังนะคะ จับริบบิ้นนะคะพับขึ้นมานะคะกลับมาขึ้นมาด้านหน้าอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะมาทางซ้ายนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะพับเข้าไปด้านในนะคะ หนึ่งรอบนะคะแล้วก็สอดนะคะลงไปนะคะ ที่ฐานเส้นสีขาวนะคะแล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะเส้นต่อไปเส้นสีชมพูนะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังนะคะ จับริบบิ้นนะคะพับขึ้นมาด้านหน้านะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะมาทางซ้ายมือนะคะ จับปลายริบบิ้นพับเข้าไปนะคะ จับปลายริบบิ้นมาทางซ้ายมือ จับปลายริบบิ้นพับเข้าไปด้านในนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงเส้นสีชมพูนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ทำอย่างนี้นะคะให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ จับริบบิ้นนะคะพับไปทางด้านหลังนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับขึ้นมาด้านหน้าค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะพับมาที่ซ้ายมือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงไปด้านในนะคะแล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่ฐานสีขาวค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะปลายริบบิ้นทั้งหมดนะคะทั้ง4เส้นจะขึ้นมาวนอยู่ด้านบนนะคะแม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีชมพูนะคะเราเอาสีขาวหลบมาก่อนนะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะตรงเส้นสีชมพูนะคะหรือใต้เส้นสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาด้านล่างนะคะ เราดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงเส้นสีขาวนะคะ หรือว่าใต้เส้นสีชมพูนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะออกมาอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงเส้นสีชมพูนะคะ หรือใต้เส้นสีขาวนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงเส้นสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมานะคะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ดอกสร้อยฟ้าของแม่เหมียว ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นแล้วก็สวยมากเลยนะคะ แม่เหมียวก็พลิกกลับด้านค่ะ เส้นจากด้านบนนะคะ เราสอดลงมาด้านล่าง เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ สอดไปทางซ้ายมือค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีขาวนะคะ สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ สอดไปทางขวามือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แม่เหมียวขออนุญาตนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกสร้อยฟ้าของแม่เหมียว เพื่อนๆก็ลองไปทำตามแม่เหมียวดูนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องปอด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ติชมได้นะคะ สวัสดีค่ะ